สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ106กูรูทอล์คพบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลค่ะ กับสุดยอดกูรูของเราวันนี้มาเปิดมุมมองนะคะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นะทั้งนักคิดนักพูดนะคะแล้วก็นักบรรยายเป็นที่ปรึกษาด้วยนะคะอาจารย์วสันต์พงศ์สุประดิษฐ์ค่ะสวัสดีคะ
สวัสดีครับ สวัส่ดีท่านผู้ฟังด้วยครับ
ค่ะ เราอยากทำให้ตัวเองดีขึ้นนะอาจารย์คะในการที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้นเนี่ยเขาบอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคนรอบข้างเหมือนกันว่าเขายอมรับเราแค่ไหน ทำยังไงให้ชนะใจคนรอบๆข้างเราได้บ้างอาจารย์
คืออันนี้มันสิ่งที่พูดกันมานานมาก คือบางทีบางคนเป็นคนเก่งแต่คนไม่รัก
อืม ใช่ใช่
บางคน IQ ดีแต่ EQ แย่ มันก็เป็นเรื่องดีนะ คือฉลาดปราดเปรื่องแต่ว่ามีปัญหาเรื่องการทำงานกับคน
แล้วมี EQ ดีแล้ว IQ ไม่เท่าไหร่ไหมอาจารย์
ส่วนใหญ่ ถ้าไม่ใช่เป็นออกทางปัญญาอ่อนหรือว่าสติปัญญาเสียไปเนี่ยก็มีอาจจะในเรื่องความฉลาดทาง IQ อาจจะสู้เขาอาจจะแข่งสอบแข่งสู้เขาได้น้อยหน่อยแต่ไม่เป็นปัญหาต่อความก้าวหน้าในทางการทำงาน
อือฮึ แต่โดยส่วนมาก
แล้วเดี๋ยวไม่ดีเนี่ยอาจจะก้าวหน้ากว่าพวก IQ ดีแต่ EQ ต่ำด้วยซ้ำไป
ใช่แต่พวกว่าส่วนมากนะคุณผู้ฟังคนที่เขา EQ ดีอ่ะมันเหมือนกับเขาก็จะมีพื้นฐาน IQ ที่พอสมควรนะ มันเอื้อกันไหมครับเพราะว่านะ
เอื้ออยู่แล้ว
เนาะอาจารย์
เอื้ออยู่แล้วครับยิ่งถ้าเป็นคน IQ ดีคุณเก่งในเรื่องเกี่ยวกับนั่นแล้วคุณแถมคุณยังมีการ
โอ้ยิ่งเด่นเลย
มี EQ ที่ดีซึ่งมันส่งผลถึงมนุษยสัมพันธ์ที่ดีด้วยแล้วเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าสุดยอด
อือฮึอือฮึ อา
ก็ถือว่าสุดยอดแต่ถึงแม้ IQ ไม่ดีแต่คุณสามารถผูกสัมพันธ์กับคนได้เนี่ยก็กลายเป็นชดเชยได้เพราะคุณสามารถทาบทามหาคนเก่งๆเนี่ยมาช่วยงานคุณ
ใช่ อืม
ใครก็อยากร่วมงานกับคุณเพราะคุณเป็นคนน่ารัก
โอ้โฮ
ใช่ไหมต่างกับคนที่ IQ เก่งฉลาดเป็นกรดแต่สุดท้ายคุณเข้ากับใครไม่ได้เลย
ค่ะๆ
ผมสมัยก่อนเนี่ยผมจัดหลักสูตรการอบรมหลากหลายเนี่ยมีลูกศิษย์คนหนึ่งมาจากบริษัทยักษ์ใหญ่บริษัทเอ่ยชื่อได้นะบริษัทเนสเล่
ว้าว
แล้วเขาเป็นวิศวกรที่ไปดูอยู่ในแผนกไอ้ไมโลอะไมโลอะคือของเขานี่แผนกอะไรก็ดูเป็นเรื่องๆนะไม่มาปนกันนะ
ผลิตภัณฑ์เหรอคะอ๋อ เป็นตัวสินค้าไปเลย
คนอยู่เนสกาแฟก็อยู่แต่เนสกาแฟไม่ไปยุ่งตัวอื่นนะคนอยู่ไมโลก็อยู่แต่ไมโลไม่ไปยุ่งตัวอื่นนะมันเหมือนกับอีกบริษัทอยู่ในนั้นเลยอะ
อ๋อ อาๆๆ
เขาบอกตอนเขาเป็นวิศวกรธรรมดาเนี่ยเขามีปัญหาเลยนะ เขาทำงานได้ดีมากเป็นดาวเด่นเลยสุดท้ายพอเริ่มก้าวหน้าในการทำงานแล้วได้รับเลื่อนให้เป็น supervisor เนี่ยเขามีปัญหาแล้ว
ทำไมคะ
เขาคุยกับคนไม่ค่อยรู้เรื่องเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาขาดการสื่อสารที่ดีเขาเริ่มรู้สึกคุยมันต้องสั่งการแล้วไงต้องสั่งการต้องประชุมต้องแก้ปัญหาความขัดแย้งต้อง
อืมๆๆ
motivate ลูกน้องต้องโอ้โห มันทำตอนสมัยเป็นวิศวกรเป็นลูกน้องเขาเนี่ยมันก็ทำเองนายก็มาดูแลก็แค่นั้นเองแต่พอขยับขึ้นมาเป็น
อาๆ
supervisor เท่านั้นเขาปัญหาชีวิตเลย จึงเป็นที่มาว่าเขายอมต้องเอาฟักสตังมาเรียนหลักสูตร
หลักสูตรนี้
หลักสูตรเกี่ยวกับการพูดการมนุษยสัมพันธ์เนี่ย
แล้วอาจารย์สอนเขาสำเร็จไหม
ก็ต้องมันอยู่ในหลักสูตรนั่นแหละนะแล้วพอเขาออกไปแล้ว
อา งั้นอาจารย์ต้องบอกพวกเราด้วยอืม
ออกไปแล้วก็ต้องขออภัยจริงๆว่าที่เราไม่มีการติดตามผล
อ๋อ
เราก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆเขาได้ไปแก้ปัญหาชีวิตเขาได้ไหม
ไม่เป็นไร แล้วอาจารย์ตอนนั้นอาจารย์บอกเขาถึงวิธีการแก้ปัญหา
อ๋อในหลักสูตรมันก็จะมีการพูดการสื่อสาร
อา
แล้วก็มีเรื่องกุศโลบายเนี่ย
อืม
กุศโลบายที่เราจะคุยกันวันนี้
อา
คำว่ากุศโลบายเนี่ยมันมาจากคำว่ากุศลบวกอุบาย
จริงเหรอคะกุศลแปลว่าบุญกุศลเนี่ยนะคะ
ใช่กุศลอุบายอย่างเดียวมันดูเหมือนเป็นเจ้าเล่ห์ใช่ไหมแต่เป็นอุบายที่เป็นกุศล
อาๆอ๋ออุบายที่ดีอุบายที่สร้างสรรค์มีประโยชน์
อุบายที่ดีเพื่อผูกใจคนชนะใจคน
อ๋อกุศโลบาย
ผู้ที่คิดคำนี้ขึ้นมาคือท่านพลตรีหลวงวิจิตรวาทการ
อ๋อท่านเป็นคนคิดคำว่ากุศโลบายเหรอ
ท่านเป็นคนคิดคำคำนี้ฮะกุศโลบายท่านเขียนหนังสือมาเล่มหนึ่งนะ
ว้าวเพิ่งรู้นะเนี่ย อา
กุศโลบายท่านแปลมาจากหนังสือฝรั่ง Strategy in Handling People ท่านบอกว่าถ้าแปลตามตัวตามตรงตัวเนี่ยมันจะเหมือนกับกลยุทธ์ในการกุมคนไว้ในมือท่านบอกน่ากลัว
อืมๆๆ
ก็เลยแปลเป็นว่ากุศโลบาย
อืมๆๆ อันนี้ดีกว่ารู้สึกดีกว่า
การมัดใจคนการชนะใจผู้อื่นนะฮะผมก็เลยเอามาเรียบเรียงดูสั้นๆไม่รู้พอเอาแค่ไหนแค่นั้นนะ
อือฮึ อาๆ
มันมีนักจิตวิทยามันมีศาสตร์ในการชนะใจคนมากมายมหาศาลก็ไปค้นคว้าเอามาจากเดลคาร์เนกี้บ้างนโปเลียนฮิลบ้าง
อือฮึ ค่ะ
อะไรต่ออะไรบ้างเนี่ยก็ได้มา10ข้อ
อา โอ้ค่ะ
นะคือถ้าเราอยากจะชนะใจบางข้อก็ง่ายๆอย่างข้อแรกเนี่ยเราพูดกันเมื่อวันก่อนละเรื่องการยิ้ม
อา อา
นะผมก็มาเรียงให้มันจำง่ายเหมือนกันยิ้มแย้มนำข้อนี้นะ
ค่ะ
คือขอย้ำจากเมื่อวานว่าอย่าเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ทำง่ายใกล้ตัวทำได้ทุกวันเราละเลยกับมันมามากแล้ว
การยิ้มเนี่ยนะคะ
ขอให้รู้เถอะครับว่าคุณยิ้มปั๊บเนี่ยคุณมัดใจคนได้แล้ว
อา
เอางี้ดีกว่าเพราะนั้นยิ้มแล้วสบตาด้วยเนี่ยมันจะทำให้คนมันจะขบใจคนอื่นเปิดทันทีเลยอ่ะ
ค่ะ
สังเกตไหมคือผมทีเราไปขับรถปาดกับใครกดกระจกไปพอเราส่งยิ้มให้ปั๊บเนี่ยมันหรือเขายิ้มให้เราปั๊บหายโกรธ
ถูกๆบรรยากาศมันดีขึ้นมาก
หายโกรธแล้วถ้าเริ่มถ้าเพิ่มเข้ามาด้วยการยกมือไหว้แล้วก็ขอโทษเนี่ย
อะฮะ
จบมันไม่ต้องไปฟ้องศาลอะไรกันแล้วมันไม่ต้องลงไปยิงกันหรอก
อืมๆๆจริงๆบางคนเขาไม่ได้ต้องการอะไรมากนะต้องการแค่แบบยอมๆหน่อยยิ้มๆผงกหัวอา
ยิ้มแล้วก็พงกหัวหน่อยบางทีไหว้ลำบาก <laughs> ถือพวงมาลัยอยู่ใช่ไหมกดแล้วก็ขมบพงกหัวหน่อยแล้วก็ยิ้มเนี่ย
<laughs> ใช่ๆ อาๆใช่ๆๆๆ
โอ้หายโกรธแล้ว นี่อย่างเมื่อกี้ผมมาเนี่ยคุณคิดดูนะ วิ่งมารถก็ติดใช่ไหมมันไอ้ตึกข้างๆมันก็ไม่ได้เป็นสถานไอ้โรงไอ้ราชการอะไรที่ตีตารางเหลืองๆเลยกูทุกคนก็จอดได้หมดแล้วเราก็ติดไฟแดงอยู่มันก็มีรถคันหนึ่งที่มาจะมาเปิดไฟเลี้ยวจะเลี้ยวเข้าตรงที่เราจอดเอาเราติดอยู่เราเว้นไม่ได้ถูกไหม
อ๋อๆ อาๆ
มันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วแต่คุณเชื่อไหมผมมองหน้าไอ้คนขับรถเนี่ยมันมองผมตาขวางเลยนะ
อา อ๋อเขาไม่พอใจ
ไม่พอใจผมทำผิดอะไรวะ
ทำไงดีทำไงดีอาจารย์ต้องล็อกกุญแจนะอาจารย์ต้องล็อกประตูนะ
ไม่เราทำอะไรเราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเพราะว่ารถมันติดไฟแดงอยู่
เออสุดวิสัยอะ อา อาๆถูก
แต่ถามว่าทำไมเขาต้องส่งสายตามองผมแบบจ้องจะกินเลือดกินเนื้ออย่างนั้นผมทำอะไรผิด
อา
ผมไม่ได้ไปขวางเขา
อา
ถึงขวางแต่มันก็เป็นที่ที่คุณก็ต้องรอเวลา
เป็นเขามาจอดเขาก็ทำอะไรไม่ได้หรอกอืม
ใช่คุณก็ต้องรอจังหวะไม่ใช่ว่าเขาเว้นอยู่แล้วพอคุณมาปั๊บผมไปกั้นคุณเนี่ยนั่นแหละสมควรที่คุณจะโกรธ
อา อันนั้นกั๊กแล้วอาจารย์ทำยังไงอะ
ผมก็ไม่ทำไงครับผมก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะผมก็ไม่รู้ก็คุณไปไขกระจกไปโค้งเคิ้งก็วุ่นวายอีกอ่ะเพราะเราก็ไม่ได้ผิดอะไร
อืม อาๆ
สุดท้ายก็โชคดีมันเขียวพอดี
ค่อยชั่ว
เขียวพอดีแต่ผมมานั่งนึกในใจนี่ไง นี่คือสิ่งที่คนสื่อสารกันออกไปคือไม่นอกจากไม่ยิ้มแล้วตายังขวางอันเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นบนท้องถนนถึงเราจะถูกก็เถอะครับไม่ต้องทำอย่าไปทำอย่างนั้นขอให้ยิ้มและพองกหัวพอคือเพราะ
อืม อืม ค่ะ โอ้
ทำแบบนี้ปั๊บผมว่าโลกมันจบเลย
ใชๆๆใชๆๆค่ะ
นั่นยิ้มแย้ม่นำไว้นะ เอาครั่บสองครับสอง จำชื่อได้
โอ้อันนี้ยาก <laughs>
อันนี้เดลคาร์เนกี้บอกว่าคุณต้องถ้าคุณสามารถจำชื่อคนอื่นได้แล้วเรียกชื่อเขาถูกต้องนะ
จริง จริง
จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งมันไม่ยาก
เหรอ
แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเพราะเราไม่ตั้งใจฟัง
ใช่
เวลาเขาแนะนำชื่ออะไรคุณเราไม่ตั้งใจฟังได้นามบัตรมาก็รีบเก็บไม่ได้อ่านไม่ได้ดูนั่นเขาคือเวลาได้นามบัตรมาหรือเขาแนะนำชื่อเขาเนี่ยให้สนทนาเรื่องชื่อเขานิดนึงอ๋อออนุมาเหรอครับอ๋อออนนี่สะกดรอเรืออ๋อครับครับออนอุมาครับอ๋อเกษตรพืชผลโอ้โห
ค่ะ ใช่ๆๆ อ๋อย้ำตัวเอง
เนี่ยพอคุณเอ่ยบ่อยๆเนี่ยมันก็จะจำได้เพราะฉะนั้นปัญหาไม่ใช่เรื่องว่าความจำไม่ดีหรอกปัญหาคือเราสนใจน้อยไป
อา อื
นะเอาหลักง่ายๆนะแต่ขอให้ใส่ใจแล้วคุณจะจำได้นะ
มๆอาๆให้นึกเทียบเคียงกับคนที่เรารู้จัก
ใช่เวลา
ช่วยได้ไหมอาจารย์
จำชื่อคนอื่นได้นี่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งแล้วเขาหลังเจอกันอีกแล้วคุณทักเขาถูกต้องนะโอ้เขาจะดีใจมาก
อืมๆ ถ้าไม่ชัวร์อย่าทักใช่ไหมอาจารย์
แต่ถ้าไม่ชัวร์อย่าไปทักโอ้ทักผิดเอ้ยว่าไงคุณสมศักดิ์
<laughs> ปุ๊กเพิ่งทักผิดเมื่อวานก่อนเขาชื่อ
ไม่ ผมสมควร
พี่แดงปุ๊กทักพี่ไก่ปุ๊ก แล้วเขาบอกน้องปุ๊กพี่แดงพี่แดงว่าเออหนูจำหน้าพี่ได้แต่จำชื่อพี่ไม่
<laughs> แต่อย่างนี้มันน่ารักไง ไม่แต่อย่างนี้ไม่เสียหายมันคนกันเองมันก็น่ารักน่ารักไงก็ชิวๆไม่เป็นไร
ชื่อเล่นพี่ไม่ได้ ผู้ใหญ่บางท่านปุ๊กชื่อปุ๊กเขาเรียกคุณยุคุณยุ
เนี่ย
<laughs> ท่านบอกท่านได้ยินสระอุสระอูหูท่านไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยเราก็โอ้
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอันนี้เราไม่ค่อยถือสากันนะแต่ถ้าเราอยู่ในวิชาชีพเช่นเราเป็นนักขาย
ใช่ๆๆ โอ้ไม่ได้ใช่ไหม
หรือเป็นคนที่จะต้องไปพบปะผู้คนเนี่ยแล้วเวลาเราได้รู้จักเขามาสักครั้งหนึ่งแล้วในอีก 2-3 เดือนต้องมาเจอกันอีกแล้วถ้าเราทักชื่อเขาถูกต้อง
เอ๊ย
เรียกชื่อเขาถูกต้องโอ้โหเขาจะภูมิใจมาก
ค่ะ ใช่ๆ
คนจะรู้สึกว่าเขามีค่าสำคัญควรแก่การจดจำถึงเพียงนี้
วันนี้สำคัญนะคุณผู้ฟังเพราะว่าอย่างปุ๊กไปดูหนังบางเรื่องอาจารย์เขาบอกว่าเวลา MD ของบริษัทแห่งหนึ่งเนี่ยเขาจะไปงานเลี้ยงเนี่ยเขาจะมีเลขาตามไปด้วยเลยเลขาจะมีภาพมีชื่อของคนที่มาร่วมงานพอเดินมาใกล้ๆ จะถึงนายเขาเขาจะบอกว่าในหนังนะคนนี้ชื่อมิสเตอร์นี้อะไรเงี้ยจากบริษัทนี้เขาก็จะกระซิบเจ้านายเขาพอเจ้านายเขาเจอปุ๊บก็จะ Hi
โอ้ดีมาก
แบบทักเหมือนจำเก่ง
เมื่อเขารู้ว่าเขาจะจำได้ไม่หมดแต่เขาต้องแก้วิธีนี้
เออ เออในหนังมันก็มี
แล้วมันมีผลนะอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะโอ้แต่มีบางคนเก่งจริงๆนะจำได้หมดจริงๆอันก็ทักเขามีวิธีการจำของเขานี่จำแม่นจำได้คนทั้งบริษัทเนี่ยโอ้
เออๆค่ะ โอ้ทักอย่างนั้นปุ๊กนับถือ เออๆ แสดงว่าเรื่องนี้สำคัญทั้งคนไทยทั้งฝรั่งนะขนาดหนังฝรั่งยังมี
ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วนี่อันนี้ก็เอามาจากฝรั่งเดลคาร์เนกี้บอก
อ๋อเออใช่ใช่
เดลคาร์เนกี้เป็นคนบอก
ใช่ๆหนังฝรั่งอืม
นะเขาบอกว่าเนี่ยจำชื่อคนแม่นเนี่ยเป็นเสน่ห์ของคุณนะอันนี้ข้อที่สองนะสามให้การยอมรับ
อืมๆ ค่ะ ทำยังไง
นะยิ้มแย้มนำจำให้การยอมรับมันก็ง่ายๆก็คือต้องฝึกเป็นคนยอมรับความแตกต่างของคน
อ
คนเรามันไม่เหมือนกันถ้าตราบใดคุณไม่ยอมรับความแตกต่างคุณเข้ากับใครไม่ได้หรอก
ใช่ ค่ะค่ะ
คนนี้เขาใจร้อนคนนี้เขาใจเย็นมันคุณจะมาเกณฑ์ให้มันได้ดังใจเราไม่ได้
อืมๆ
ต้องทำใจกว้างต้องยอมรับความแตกต่างแล้วต้องยอมรับจริงๆนะยอมรับเขาเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะได้ทำใจกว้างๆว่าคนที่มันทำงานกับเรามันมีไม่เหมือนกันอีกคนใจร้อนอีกคนใจเย็นอีกคนพูดมากอีกคนพูดน้อยอีกคนนึงพูดเก่งอีกคนพูดไม่เก่งมันต้องยอมรับความแตกต่างไง
อืม เหมือนคนจีนที่เขาจะบอกเออหยวนๆน่ะอย่างงั้นไหมได้ไหมคือแบบเอารับรู้อาๆๆอา
ใช่ใช่ก็คล้ายๆอย่างนั้น คือเรื่องไม่เป็นเรื่องก็อย่าไปนั่นเลยช่างมันเถอะ
อาๆอาผู้ใหญ่ท่านจะบอกหยวนๆน่ะ
นิดหน่อยเอง คือ อย่า ไปบอก สอนศีลไม่กินกันเห็นหน้ามันแล้วไม่ถูกชะตาเลยอะไรมึงยังไม่ได้คุยกับเขาเลย
<laughs> <chuckles> มันชง <laughs>
เห็นหน้ากันก็บอกไม่ถูกชะตาแล้วมันเกินไปมั้ง
เกินไปเกินไปอะ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันต้องไม่มีคำว่าไม่ถูกชะตาคือคุณยอมรับเถอะบางคนหน้าเขาเป็นอย่างนั้นแต่ใจเขาไม่มีอะไร
อืมๆ อาๆ
ใช่ไหมผมเคยไปบรรยายแล้วเจอคนนั่งหน้านิ้วคิ้วขมวดอ่ะนั่งแล้วก็ฟังไปส่ายหัวไปอู้ผมก็มองเขาเนี่ยตอนเบรกก็ไปถามว่าเมื่อกี้ผมมีอะไรผิดพลาดไหมเนี่ย
คาใจอะไร <chuckles>
เขาบอกอ๋อครับครับต้องขออภัยอาจารย์เป็นบุคลิกผม
อา
เวลาสนใจอะไรมากๆผมจะเป็นอย่างเงี้ยครับ
ขมวดคิ้วมีปัญหาอาจารย์
ผมขมวดคิ้วแล้วก็ส่ายหัวตามเงี้ยแต่นั่นแหละคือสนใจมากๆก็ใช่ดิแล้วคุณคิดดูถ้าผมไม่ไปถามเขาเนี่ย
อ๋อเหรออย่างงี้อาจารย์ต้องดีใจนะแสดงว่าเขาสนใจอาจารย์พูดอยู่ อุ๊ยอาจารย์จะโมโหเขาเลยอะ
หลังเบรกมึงโมโหสองผมจะเสียสมาธิเลยเพราะผมพูดอะไรผิดวะกูทำ
เออจริง เราพูดอะไรไม่ดีเหรอเออจริงๆๆ
พูดอะไรไม่ดีวะทำไมเขาส่ายหัวดิกดิกดิกแล้วแปลกเราก็จะสนใจแต่เขาอะ
เออ
ไอคนที่ไม่มีปัญหาเราก็ไม่ได้ไปมองอะ
เออ ใช่
ใช่ไหม
โอ้โฮนี่โชคดีนะที่อาจารย์ไปเคลียร์ทันระหว่างกลางบรรยาย
เนี่ยเพราะ ว่าผมเคลียร์สิตอนเบรกก็เดินไปคุยเลยอ่ะ
อา
เขาก็บอกต้องขอโทษอาจารย์มีคนพูดบ่อยเหมือนกันผมก็เป็นอย่างเงี้ยครับนี่จะแก้อยู่เหมือนกันครับเพราะสนใจอะไรมากๆผมจะหน้านิ้วคิ้วขมวดแล้วก็แบบ เนี่ยวิธี
วิทยากรกังวล
โมโหกังวลเลยผมบอกนี่ดีนะผมถามคุณนะไม่งั้นอีกครึ่งนึงผมไม่รู้จะบรรยายได้หรือเปล่าเนี่ย
อืม <chuckles> หงุดหงิด
โอ้ก็หัวเราะก็ทำให้มันขำๆกันไปใช่ไหมเพราะนั้นให้การยอมรับเถอะครับคนเรามันไม่เหมือนกันนะ
เออๆ ค่ะ อือฮึ
จับจิตใจเขาข้อต่อไปนะ
โอ้โฮทำยังไงล่ะอาจารย์
อันนี้ภาษาไทยเราก็บอกแล้วใจเขาใจเรา
อ๋อ
นะคือคุณจะผูกใจคนคุณต้องคิดถึงหัวอกเขา
คาดเดาความรู้สึกของ
ใช่คือต้องคิดว่าถ้าเป็นเราเป็นเขาเราจะทำยังไงแล้วถ้าเขาเป็นเราเขาจะทำอย่างนี้ไหม
คู่ อืม ค่ะ
มันคิดสลับอย่างนี้ให้ได้แล้วคุณจะรู้สึกว่า
อืม
ถ้าเราเป็นเขาก็คงต้องทำแบบนี้แหละ ถ้าเขาเป็นเราเขาคงจะนั่นนะคือให้คิดใจเขาใจเราอย่าเอามุมเราเป็นตัวตั้ง เพราะนั้นให้การยอมรับจับจิตใจเขาก็คือคุณต้องใจเขาใจเราอันนี้ง่ายๆเลยนะ
มันไปด้วยกันเลยนะยอมรับด้วยกันเข้าใจความรู้สึกเขาอืม
ใช่ ใช่ข้อต่อไปคือเราหมั่นยกย่องข้อนี้เนี่ยมันเขาบอกอย่าปากหนักในการชมใคร แม้แต่จะชมในเรื่องเล็กๆนะโอ้ปุ๊กวันนี้เสื้อแจ็คเก็ตคุณสวยจังเลยแต่นั่นต้องอยู่บนพื้นฐานที่ว่าคุณชมด้วยความจริงนะคือมันสวยในสายตาคุณจริงๆนะ
เออๆ อือฮึอืม
สองคุณอย่าปากหวานก้นเปรี้ยวคืออย่าพูดในสิ่งที่มันไม่เป็นจริง
อย่าชมแบบเวอร์เกินไป
อย่าชมแบบเวอร์อย่าเป็นอย่างนั้นนะอย่าแล้ว
อืม
มันอย่าแกล้งชมอ่ะชมเพื่อให้มันเสร็จไปไม่ได้คือหาเรื่องชมก็ต้องเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ชมได้จริงๆ
อา
อยู่บนพื้นฐานของความจริงไม่ใช่คุณแม่ขึ้นมาเพื่อจะชมเขาดูดีจังเลยพูดทั้งวันน่ะดูดีจังเลยคุณอะไรดีคุณก็พูดกับทุกคนอย่างนี้หมดเนี่ย
เออ
ใช่ไหมมันต้องมีเหตุ เฉพาะเจาะจงอ่ะวันนี้ทำอะไรมาหน้าตาสดใสเชียร์มันก็ชัดเจนหน่อยใช่ไหมอันเนี้ย
เออๆ
แต่ถ้าเขาหน้าหมองคล้ำมาแล้วคุณไปทักอย่างนั้นก็ไม่ได้
อืมๆ
เป็นไรเปล่าไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยนะมันไม่พักบ้างล่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เอออะฮะ
จะดีกว่า
ให้มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่จริงๆบ้างอืม
ใช่ใช่อันเนี้ย มันก็คือข้อนี้
ยกย่องยกย่อง
คือ อย่าปากหนักในการชมใครอย่างนี้ดีกว่าแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะ
อืม
เราหมั่นยกย่องสอดส่องเอาใจใส่ก็คือต้องเป็นคนที่หมั่นดูแลเอาใจใส่คนบ้างถามเขาหน่อยเหนื่อยไหมร้อนไหมหิวไหมเมื่อยไหม
อืม
กาแฟสักถ้วยหนึ่งไหม ถามคนให้เขาคือให้รู้สึกแคร์ความรู้สึกเขา
อะฮะ
นะเรา
รักนะแต่ไม่แสดงออกนี่ห้ามเลย
ไม่รักนะแต่ไม่แสดงออกเปรี้ยงไม่แสดงออก
<chuckles> ไม่แสดงออกแล้วจะรู้เหรอ <chuckles>
ไม่จะแพ้ไอ้พวกที่มันไม่รักแต่มันหวานหน้าดูใช่ไหมแล้วก็ไปตายตอนจบกันเนี่ยมันไม่ได้นะเนี่ยเราหมั่นยกย่องสอดส่องเอาใจใส่มีน้ำใจเกื้อกูลก็คือว่าถ้ามีโอกาสจะช่วยเหลือใครได้อย่างนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะมีน้ำใจตั้งแต่ลุกให้เขานั่งบนรถเมล์เปิดประตูให้เขารินน้ำให้เขายกอะไรให้เขาอยู่ไปนั่งโต๊ะจีนก็
แสดงออกอาก็เลยจีบติด ค่ะ
เนี่ยหมุนแบ่งๆกันไปนะไม่ใช่เห็นแก่ตัวกินคนเดียวแล้วใครจะตักถึงไม่ถึงกูเรื่องมึง
อืมๆอา
เนี่ยมันก็ไม่ได้ มีน้ำใจเกื้อกูลนะเดี๋ยวจะไม่ทันเวลาเพียบพูนการฟังเราพูดเมื่อวานก่อนเราก็พูดเรื่องการฟัง
ค่ะ การฟังเกี่ยวด้วยเหรออาจารย์
ฮะคนมีเสน่ห์ที่จะมัดใจคนได้เป็นนักฟังมากกว่านักพูด
อื
ฟังเก่งมากกว่าพูดเก่งนักขายที่เก่งจะฟังเก่งมากกว่าช่างพูด
ม อา โอ
นักบริหารที่เก่งจะฟังเก่งถามเก่งไม่ใช่สั่งเก่ง
้
ไม่ใช่ใช้อำนาจบาตรใหญ่นะ
อาๆ อาๆ
เนี่ยเพิ่มพูนการฟังเอ่ยอ้างที่เขาชอบอันนี้ต้องเน้นนิดนึงว่าเวลาคุยกันเนี่ยอย่าเรื่องต้องห้ามเหล่านี้อย่าไปแตะเรื่องความเชื่อ
อืมๆ
ศาสนา ทางการเมืองนิยมพรรคไหนชอบใครเนี่ยนะเนี่ยไม่แล้วก็ความทุพพลภาพส่วนบุคคลนะบางทีเขาอาจจะมีความทุพพลภาพอะไรอยู่เช่นอาจจะติดอ่างหรือว่าตาเขก็อย่าไปยุ่งกับเรื่องเขาเขาเป็นเรื่องส่วนตัวหรือความอาภัพของเขาเช่นเขาอาจจะหย่าร้างมาหรือเขาอาจจะลูกติดยาหรือว่าติดคุกอะไรคืออย่าไปแตะเรื่องพวกนี้นะให้เอ่ยอ้างที่เขาชอบหมายความว่าให้คุยกันในสิ่งที่มันเป็นมงคล
ค่ะ อา สร้างสรรค์อืมๆ
เป็นมงคลนะและสุดท้ายพร้อมมอบความสุขหมายความว่าเป็นกุศโลบายข้อที่ว่าคุณต้องพร้อมที่จะมอบความสุขให้คนอื่นเป็นคำนามธรรมนะแต่นั่นอยู่บนพื้นฐานที่ว่าคุณเองก็ต้องมีชีวิตที่มีความสุข
ค่ะ อ
ไม่งั้นคุณมอบืให้ใครไม่ได้หรอก
ม ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณก้าวข้อมาเนี่ยคุณอาจจะเสแสร้งได้แต่สุดท้ายคนก็ต้องรู้ว่าคุณไม่ได้มีความสุข
ถูกถูกนะเพราะมันออกมาจากความจริงอะถ้าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็เป็นได้ตลอดไปนะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์วสันต์พงศ์สุประดิษฐ์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ ยินดีครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ